เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครอบครัวศรีสุขต้องสูญเสียบุตรชายคนโตอย่างไม่มีวันกลับ จากเหตุการณ์ประทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่บริเวณเนินนวรัตน์หรือเนินเก้าศพ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ร้อยตำรวจเอกธรณิศ ศรีสุข ผู้บังคับหมวดกองร้อยรบพิเศษที่หนึ่ง กองกำกับหนึ่ง กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ ตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร หัวหน้าชุด นำกำลัง สิบสอง นายออกลาดตระเวน ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ตามปกติ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ได้มีกลุ่มคนร้ายไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน ซุ่มโจมตีด้วยอาวุธสงครามนานาชนิด กราดยิงใส่เจ้าหน้าที่ จนเกิดการประทะกันดุเดือด หลังเสียงปืนสิ้นสุดลง ร่างของผู้กองแคน ร้อยตำรวจเอกธรณิศ ศรีสุข เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ อย่างชายชาติทหาร ที่ตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ ในการทำงานรับใช้แผ่นดินไทย แม้ชีวิตจะหาไม่
อ่า แน่นอนครับเรื่องความภาคภูมิใจคงคงคงเขาทำดีที่สุดแล้วนะครับ จริงๆเขาก็ทำเพื่อ เพื่อชาติอะเขาไม่คิดอะไรมากเขาเขา เขาไม่เอาอย่างอื่นเลย ทั้งที่ ก็มีทางเลือกเยอะแยะ
ผู้กองแคน บุตรชายคนโตของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ศรีสุข ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยน้ำบาดาล ภาควิชาเทคโนโลยีธรณี คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงนิธิภาวี ศรีสุข อดีตคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ผู้กองแคน มีน้องชายอีกหนึ่งคนคือ นายแพทย์ธราทิพย์ศรีสุขแพทย์ใช้ทุนภาควิชาศัลยศาสตร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ส่วนภรรยาคือทันตแพทย์หญิงคนึงนิตบุตรวงศ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาเฉพาะทางด้านทันตกรรม ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ผู้กองแคนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย